สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งมาสำรวจกันนะครับ เป็นวิดีโอจากช่อง YouTube ชื่อ Sniper News ซึ่งกำลังพูดถึงสถานการณ์แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีการพูดถึงความเคลื่อนไหวของทหารฝั่งกัมพูชา แล้วก็ ที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยคือ มีการอ้างถึงเป้าหมายใหม่ ที่อาจจะไปไกลถึงกรุงเทพเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเนื้อหาในวิดีโอนี้กันว่า เขานำเสนอข้อมูลอะไร มุมมองเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าผู้จัดทำวิดีโอนี้เขาวางโครงเรื่องไว้ยังไง ประเมินสถานการณ์แบบไหน แล้วก็ รายละเอียดของคำกล่าวอ้างต่างๆ ที่ฟังดูค่อนข้างหวือหวาเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์เนี่ย ก็น่าสนใจว่าจะถูกนำเสนอออกมาในลักษณะไหน
ครับ มาลงลึกกันเลยดีกว่าว่าภาพสถานการณ์ชายแดนที่วิดีโอชิ้นนี้วาดออกมาเป็นยังไง ทั้งความเคลื่อนไหวที่เราเห็นเห็นกัน แล้วก็มุมมองเบื้องหลังที่เขาพยายามจะสื่อสารออกมา ดูเหมือนว่าวิดีโอนี้จะเริ่มด้วยการวางกรอบสถานการณ์ว่าอาจจะมี 2 แนวทางหลักๆ ที่เป็นไปได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ แนวทางแรกที่วิดีโอพูดถึงคืออะไรครับ
ค่ะ แนวทางแรกที่วิดีโอนำเสนอนะคะ ก็คือความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเจรจาหรือว่าหาทางออกร่วมกันแบบสันติวิธี
ครับ
ในเนื้อหาวิดีโอเนี่ยมีการพูดถึงแนวคิดที่จะดึงเอาประเทศที่ 3 เข้ามาช่วย แบบว่าเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย อาจจะเป็นมาเลเซีย หรืออาจจะใช้กลไกของอาเซียนเข้ามาช่วยประสานงาน
อ๋อครับ
เป้าหมายก็คือเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายตกลงถอนกำลังทหารกลับที่ตั้ง แล้วก็อาจจะมีผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางเข้ามาดูด้วย เพื่อให้มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
น่าสนใจครับ การเจรจาดูเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ววิดีโอนี้ให้เหตุผลหรือว่าชี้ไปที่ปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่อาจจะผลักดันให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปทางนั้น
ข้างมากเลยค่ะ
อ๋อ ปัจจัยภายใน
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงประเด็นเรื่องสภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่อาจจะกำลังเผชิญความท้าทายหรือปัญหาขาดแคลนงบประมาณภาครัฐ
ครับ
รวมถึงอาจจะมีผลกระทบต่อการจ่ายเงินเดือนทหาร หรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการบริหารราชการโดยรวมนะคะ วิดีโอเขาก็มองว่าปัจจัยพวกนี้แหละอาจจะเป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้ฝั่งกัมพูชาอาจจะต้องหันมาพิจารณาเรื่องเจรจามากขึ้น
ครับ เข้าใจแล้ว คือมองจากปัจจัยภายในกัมพูชาเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วในทางกลับกันล่ะครับ วิดีโอฉายภาพท่าทีของฝ่ายไทยในสถานการณ์สมมุตินี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ตามเนื้อหาในวิดีโอนะคะ ภาพของฝ่ายไทยที่ถูกนำเสนอออกมาเนี่ยดูจะค่อนข้างนิ่ง ๆ ค่ะ
นิ่ง
ใช่ค่ะ คือไม่ได้แสดงท่าทีเดือดเนื้อร้อนใจ หรือรู้สึกว่าถูกกดดันอะไรเป็นพิเศษ วิดีโอยังบอกด้วยว่าฝ่ายไทยมีการวางกำลังป้องกันตามแนวชายแดนอยู่แล้วตามปกติ ทั้งรถถังปืนใหญ่
ๆ ครับ
ก็คือเป็นการวางกำลังในเชิงป้องกันตามมาตรฐานไม่ใช่การเสริมกำลังอะไรเป็นพิเศษ ภาพรวมคือฝ่ายไทยมีความพร้อมอยู่แล้วค่ะ
เข้าใจภาพแนวทางแรกแล้วนะครับ คือการลดความตึงเครียดที่อาจจะมีปัจจัยภายในกัมพูชาเป็นตัวเร่ง แต่ว่าวิดีโอนี้ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ มีการนำเสนอภาพที่ตรงกันข้ามเลย เป็นอีกทางเลือกที่ดูจะเผชิญหน้ากันมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ วิดีโอสร้างภาพที่ตัดกันชัดเจนเลย แนวทางที่ 2 ที่นำเสนอก็คือ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเผชิญหน้า หรือสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น
ครับ
วิดีโอเขาตั้งข้อสังเกตถึงแรงจูงใจที่อาจจะมีภายในกัมพูชาเอง เช่น ความพยายามจะสร้างความน่าเชื่อถือให้รัฐบาลปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นการแสดงท่าทีตอบโต้แรงกดดันทางการเมืองภายใน โดยเฉพาะจากฝ่ายค้าน
มีเรื่องการเมืองภายในมาเกี่ยว
ใช่ค่ะ ในวิดีโอมีการเอ่ยชื่อคุณสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่มักจะหยิบยกประเด็นพื้นที่ทับซ้อน เช่นแถวๆภูมิมะเขือ มาโจมตีรัฐบาลอยู่บ่อยๆ วิดีโอก็เลยนำเสนอว่าการสร้างสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ
การเชื่อมโยงกับการเมืองภายในเนี่ยสนใจ แล้วมันเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทเฉพาะจุดที่มาเป็นข่าวด้วยไหมครับ อย่างกรณีปราสาทตาเมือน วิดีโอก็พูดถึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วิดีโอให้ความสำคัญกับกรณีปราสาทตาเมือนเหมือนกัน โดยระบุถึงท่าทีที่ชัดเจนของฝ่ายไทย อ้างถึงคำประกาศของแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าจะไม่อนุญาตให้ใช้เส้นทางเดิมที่เคยเป็นปัญหาอีกต่อไปแล้ว
ครับ
ถ้าหากนักท่องเที่ยวหรือใครจะเข้าชม ก็ต้องเดินทางผ่านจุดผ่านแดนถาวรตามช่องทางปกติ อย่างช่องสงำช่องจอม แล้วค่อยเดินทางอ้อมเข้ามาในฝั่งไทย
อ๋อ คือกำหนดกติกาให้ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ วิดีโอฉายภาพนี้ว่า เป็นการกำหนดกติกาที่ชัดเจน เข้มงวดขึ้นจากฝั่งไทย เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตนะคะ
เอาละครับ มาถึงประเด็นที่น่าจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์หรือจุดที่สร้างความฮือฮาที่สุดในวิดีโอชิ้นนี้เลย คือการกล่าวอ้างถึงเป้าหมายใหม่ของกัมพูชา เนื้อหาส่วนนี้วิดีโอนำเสนอไว้อย่างไรบ้างครับ
จุดนี้เป็นประเด็นที่วิดีโอเน้นย้ำมากเป็นพิเศษเลยค่ะ มีการกล่าวอ้างว่าเป้าหมายของสิ่งที่วิดีโอเรียกว่ารอบสองเนี่ยนะคะ
ครับ
รอบสอง
ใช่ค่ะ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ปราสาทหรือชายแดนเหมือนเดิมแล้ว แต่มีการขยายไปถึงขั้นใช้กำลังทหาร โดยเฉพาะรถถังเพื่อเคลื่อนพลเข้ามายึดกรุงเทพเลย
โห ยึดกรุงเทพ
ค่ะ แล้ววิดีโอก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ มีการอ้างอิงบริบทประวัติศาสตร์ด้วย โดยบอกว่ากรุงเทพเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกัมพูชาโบราณที่เรียกว่า Kampuchea Empire
ค่ะ
แล้วก็มีความต้องการจะทวงคืนดินแดนที่เรียกว่าเสียม หรือเสียมราชกลับไปทั้งหมด ก็คือใช้ประวัติศาสตร์ยุคโบราณมาสนับสนุนเลยค่ะ
การอ้างสิทธิ์ย้อนไปหลายร้อยปี
เพื่อมาสนับสนุนปฏิบัติการทหารในปัจจุบันนี่เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะสุดโต่งมากนะครับ วิดีโอได้ให้รายละเอียดเพิ่มไหมครับว่า ปฏิบัติการตามคำกล่าวอ้างนี้จะใช้รูปแบบไหน หรือใช้อาวุธอะไรเป็นหลัก
วิดีโอมีการอ้างถึงภาพประกอบค่ะ เป็นภาพที่เผยแพร่ออกมา มีทหารกัมพูชาถ่ายเซลฟี่คู่กับรถถัง
ครับเซลฟี่กับรถถัง
ค่ะ ซึ่งในวิดีโอเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรถถังรุ่นเก่า คือรุ่น T55 แล้ววิดีโอก็บอกต่อว่า มีแผนจะใช้รถถังรุ่นนี้ แล้วก็อาจจะมีรุ่นอื่น ๆ อีก เข้ามาเป็นกำลังหลักในการบุกกรุงเทพตามที่ว่ามาเนี่ยแหละค่ะ
รถถัง T55 บุกกรุงเทพ ฟังดูเหมือนฉากในหนังสงครามเก่าๆเลยนะครับ แล้วพอวิดีโอนำเสนอคำกล่าวอ้างที่ใหญ่โตขนาดนี้แล้ว ตัววิดีโอเองมีการประเมินศักยภาพหรือความเป็นไปได้จริง ๆ ของกัมพูชาในการจะทำตามนั้นไหมครับ หรือว่านำเสนอแต่คำขู่
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะหลังจากนำเสนอคำกล่าวอ้างที่ดูน่ากลัวแล้วเนี่ย เนื้อหาในวิดีโอกลับพลิกมุมมองทันทีเลย
อ้าวพลิกยังไงครับ
คือหันมาตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ และความพร้อมจริง ๆ ของกัมพูชาในเรื่องนี้ วิดีโอเน้นไปที่ข้อจำกัดด้านงบประมาณ แล้วก็สภาพความพร้อมของอาวุธยุโทโธปกรณ์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นรุ่นเก่า
ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธเหล่านี้อาจจะถูกปล่อยปละละเลย ขาดการซ่อมบำรุงมานานทำให้ไม่สามารถใช้งานได้จริง หรือถ้าจะใช้ก็ต้องใช้เวลาใช้งบซ่อมอีกเยอะ ซึ่งอาจจะไม่ทันการ
อ๋อ ก็คือตั้งคำถามเรื่องความพร้อมใช้งานจริง
ใช่ค่ะ วิดีโอก็เลยตีความต่อไปว่า การเคลื่อนย้ายอาวุธต่างๆ ที่เห็นเป็นข่าวหรือภาพออกมา อาจจะเป็นแค่การจัดฉากหรือแสดงกำลังเชิงสัญลักษณ์ มากกว่าจะเป็นการเตรียมรบจริงจัง ในวิดีโอมีใช้คำทำนองว่า ลากไปก็ลากมาด้วยนะคะ
ๆ อ้าว หมายความว่าตัววิดีโอเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องยึดกรุงเทพที่ตัวเองนำเสนอเท่าไหร่ เหมือนแบบว่านำเสนอข้อมูลที่ขัดกันเอง คือสร้างภาพความน่ากลัวขึ้นมา แล้วก็มาลดทอนความน่าเชื่อถือลงไปเอง
ใช่ค่ะ ลักษณะการนำเสนอเป็นแบบนั้นเลย ท่าทีของแหล่งข้อมูลแสดงความกังขาต่อคำกล่าวอ้างนั้นชัดเจนมาก มีการเปรียบเทียบศักยภาพทางทหารด้วย
ครับ เปรียบเทียบยังไงครับ
ก็มองว่ารถถังรุ่นเก่าอย่าง T55 เนี่ย คงสู้กองทัพไทยไม่ได้ ซึ่งวิดีโอบอกว่าเรามีทั้งรถถังที่ทันสมัยกว่า มีอ้างถึง VT4 โดยในนะคะ แล้วก็มีการวางกำลังป้องกันไว้อย่างหนาแน่นอยู่แล้ว ทั้งทพ1ทพ2
ครับ ครับ
นอกจากนั้นน้ำเสียงในวิดีโอช่วงท้ายๆ ยังแสดงความไม่เชื่อมั่นในคำขู่นี้ชัดเจน เช่นพูดทำนองประชดว่า กลัวจะไม่มา หรือคาดการณ์ว่ารถถังพวกนั้นถ้าเข้ามาจริงก็อาจจะกลายเป็นแค่เศษเหล็กเสียมากกว่า
โอ้โห เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจมากนะครับ คือหยิบคำกล่าวอ้างแรงๆ มาเป็นประเด็น แต่ก็แทรกการประเมินว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ มันเป็นการนำเสนอที่ซับซ้อน คือทั้งสร้างประเด็นและก็ตั้งคำถามต่อประเด็นนั้นไปพร้อม ๆ กัน
ครับ ซึ่งณจุดนี้เราต้องย้ำกับผู้ฟังอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่เราคุยกันอยู่นี้เป็นการถอดความและพิจารณาเนื้อหา มุมมองวิธีการนำเสนอที่อยู่ในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเท่านั้นนะครับ คือวิดีโอจากช่อง Sniper News
ค่ะ
เราเพียงนำเสนอสิ่งที่อยู่ในวิดีโอนั้น เพื่อให้เห็นภาพรวมของข้อมูลและมุมมองที่ถูกเผยแพร่ออกมา โดยไม่ได้มีเจตนาจะยืนยันข้อเท็จจริง หรือชี้นำใด ๆ เลยนะครับ ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ การรับฟังข้อมูลแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงจริง ๆ ครับ
โดยสรุปแล้วนะคะ หากมองภาพรวมของเนื้อหาจากวิดีโอที่เราดูกันวันนี้ จะเห็นว่ามันเป็นการฉายภาพสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีการวางโครงเรื่องให้เห็นเป็นไปได้สองทางที่ต่างกันชัดเจน
ครับสองทางคือ
คือแนวทางการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ หรือแนวทางการเผชิญหน้าที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยวิดีโอชี้ว่าปัจจัยภายในของกัมพูชาเองทั้งเศรษฐกิจและการเมือง เป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางค่ะ
และแน่นอนว่าประเด็นที่ถูกผลักดันให้เด่นที่สุดก็คือคำกล่าวอ้างเรื่องเป้าหมายใหม่ ที่ขยายไปถึงกรุงเทพโดยดึงเอาประวัติศาสตร์ยุคโบราณมาอ้างอิง
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันวิดีโอนี้ก็ตั้งคำถามอย่างหนักถึงความพร้อมและศักยภาพทางทหารจริง ๆ ของกัมพูชาในการจะทำตามนั้น จากมุมมองของผู้จัดทำวิดีโอเอง ซึ่งก็สร้างความซับซ้อนในการตีความเจตนาของผู้สร้างเหมือนกัน
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะทิ้งไว้เป็นประเด็นให้เราไปขบคิดกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้สำรวจเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลนี้ไปแล้ว ก็คือบทบาทและพลังของการตีความประวัติศาสตร์
ใช่เลยครับ
รวมถึงการนำเรื่องราวในอดีตมาใช้อ้างอิงในบริบทความขัดแย้งปัจจุบัน อย่างที่เราเห็นในวิดีโอที่มีการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดงเสียม เชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณ
ครับ
การหยิบยกหรือแม้แต่การสร้างเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาไม่ว่าจริงหรือไม่ก็ตาม มันส่งผลต่อความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญคือส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด ทัศนคติของผู้คนในแต่ละชาติยังไงบ้าง
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ การตีความอดีตเพื่อปัจจุบันแบบนี้มันเป็นกลไกที่ทรงพลัง แล้วก็มักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่เสมอ การตระหนักถึงสิ่งนี้อาจจะช่วยให้เรามองข่าวสารหรือคำกล่าวอ้างต่างๆ ด้วยมุมมองที่รอบด้าน แล้วก็ตั้งคำถามมากขึ้น นี่อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ที่เรานำไปคิดต่อยอดจากการสนทนาวันนี้ได้ค่ะ
สรุปข้อมูลข่าวโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ